ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Deaw D Day นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Samkok Tactics M นะครับท่านผู้ชม วันนี้ เรามาที่ท่าเรือนะครับ ต้อนรับ แม่ทัพนะครับที่จะเข้ามานะครับ ก็คือจิวยี่นะครับโดยการอัญเชิญจิวยี่ในครั้งนี้นะครับ ก็มีแค่เศษทองนะครับ ก็คือ แปดจุดห้า เค นะครับ แล้วก็หัวเสืออีก ห้าสิบเก้า ตีไป หกสิบ เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเจ้าหัวเสือหรือตัวเสือเนี่ยนะครับที่ใช้ซุมเนี่ยผมเห็นแวบๆในกิจกรรมนะครับที่สามารถหาซื้อได้ถูกนะครับพันฟานะครับซึ่งถ้าเราซื้อสดๆเนี่ยจะ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ใน กิจกรรมเนี่ยจะถูกกว่านะครับ รู้สึกว่าจะ พันเท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับนี่ครับ นี่ตู้กิจกรรม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับก็ถูกกว่าซื้อเลยนะครับซึ่ง ถ้าเราซื้อสดๆเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นให้ซื้อด้วยนะครับ ก็เข้ามาช็อปกันได้นะครับ อันนี้เราช็อปหัวเสือก่อนนะครับเพราะเราจะไปเปิดเอาจิวยี่นะครับแม่ทัพเรือของเรานะครับ ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการ เข้าไป เปิดสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทองตอนนี้เหลือ หกจุดเจ็ด เค นะครับกับ ตัวเสือ หกสิบเก้า นะครับตีไปเจ็ดสิบเลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณ ใช้ตัวเสือเจ็ดตู้นะครับ แล้วก็ทองอีกหก หกจุดเจ็ด นะครับเดี๋ยวเราลองไปเปิดกันเลยนะครับว่าจะได้แม่ทัพจิวยี่หรือเปล่านะครับเปิดแรกเลยนะครับ มาครับเหมือนแม่ทัพใหญ่จะมานะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เตี่ยวครับครับ ผมได้ไปตวงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่ดาวนะครับ ก็ ไม่ยังไม่ออกนะครับจิวยี่อ่ะมา ตู้ที่สองปึ๊บเข้าไป ไม่น่ามานะครับเพราะว่าสายไม่เป็นลุงนะครับ ไม่มาครับตู้นี้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ตู้ที่สาม สามสิบนะครับ มีวี่แววหรือเปล่านะครับอ๋อมีครับแม่ทัพใหญ่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นจิวยี่หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ครับ โอ้ เป็น อ่าเตียวซีนะครับ มาตู้ที่สี่เลยนะครับ ต่อกันเลยนะครับ จะออกแม่ทัพใหญ่หรือเปล่า ไม่น่าออกนะครับ มันจะเว้นๆนะครับ นี่ไม่ออกครับ ตู้ที่สี่แล้วนะครับ ไปตู้ที่ห้านะครับ ไป มีแนวโน้มหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอ่ามายุนลู่นะครับ ก็พอได้ครับ โอเค ตู้ที่หกนะครับ จิวยี่จะออกหรือเปล่านะครับ หกสิบเสือนะครับ อ้าวมาครับ แม่ทัพใหญ่นะครับ ดูครับว่าจะออกหรือเปล่า เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ จิวยี่นะครับ แม่ทัพใหญ่ หกตู้หกสิบเสือนะครับ ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แม่ทัพใหญ่ของเรา แม่ทัพเรือของเรานะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ หกสิบเสือ ได้จิวยี่มา ถือว่าออกเร็วดีนะครับ เหลืออีกตู้หนึ่งนะครับ เก้าเสือนะครับ <coughs> ลองเข้าไปดู <coughs> แม่ทัพเรือของเราก่อนนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ จิวยี่นะครับ เท่ดีนะครับ <coughs> ดาบนี่กลายเป็นแส้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ จิวยี่หนึ่งตัวนะครับ หมดไป หกสิบเสือนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆหมดกันไปเท่าไหร่นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ